ทำไมทองลงมาแล้วมันยืนอยู่ได้ทำไมทองมีโอกาสจะไปต่อ
ค่ะ
นี่คือคำถามที่พี่หมูตอบให้หมดเลย ทำไมมันจะต้อง สี่พัน ลงมา สามพันเก้าร้อย ก็ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะ ว่าขึ้นสามลงหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อย กว่า สามพันสองร้อย ไปเป็น สี่พันสี่ร้อย ตีกลมๆ น้องขึ้นไปเกือบ สี่พันสี่ร้อย น้องลบ สี่ร้อย ไม่ต้องลงมาเท่าไหร่ครับ ต่ำ สี่พัน ป่ะ จะบอกว่านี่คือเกิดแบบนี้ครั้งที่สามในรอบสามปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสามครั้งติดต่อกันในรอบสามปีเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครถามผมว่าเดี๋ยวมันจะลงไป สามพันห้าร้อย ไหม ผมรออยู่ตรงนั้น ได้ครับพี่ แต่พี่รอแล้วเนี่ย มันคงไม่มาให้พี่เห็นนะ เพราะว่าถ้ามันลงไป สามพันแปดร้อย เดี๋ยวผมเชื่อผมว่า เดี๋ยวมันจะมีคนมาซื้อ จีนเนี่ยหนึ่งเขายังมี หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง สมมุติถ้าเขาต้องซื้อไป สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เท่าตัว นั่นหมายความว่าทองคำอ่ะอาจจะขึ้นไปอีกเท่าตัวก็ได้ แล้วถ้าเขาซื้อเกินเท่าตัวล่ะ เกิดสมมุติว่าเขาซื้อเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับ จีนเป็นคนคุม supply ถ้าตราบใดผมให้ supply ขึ้นปีละ สามเปอร์เซ็นต์ น้องว่าทองจะขึ้นป่ะ ขึ้นสิ ผมเป็นคนกำหนดทั้ง supply ทั้ง demand ป่ะ คล้ายๆอย่างนั้นป่ะ ถ้าผมเป็นคนกำหนดทั้ง supply และ demand น้องว่าราคามันจะขึ้นไหมอ่ะวันนี้ top three คนที่ซื้อทองโลกธนาคารกลางก็ไม่ใช่จีนนะครับ จีนอันดับสี่หรือห้าก็ไม่รู้ว่า โปแลนด์ คาซัคสถาน แล้วก็ตุรกี อ่า เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่เชื่อว่าทองมันมีฟลอร์ใหม่ คุณต้องเชื่อนะครับ ประการที่สองคือทำไมทองมีฟลอร์ใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้ดอลลาร์มันอ่อนค่า แต่ทุกวันนี้ที่มันไม่ได้อ่อนค่ามากเกินไป เพราะว่าสหรัฐผมเคยพูดในรายการนี้มั้ง เขาสร้าง demand ออกมาห้ารูปแบบ แต่ผมเคยพูดไปสี่รูปแบบชัดเจน ผมจะไม่พูดรายละเอียด แต่ผมพูดชื่อเฉยๆก็แล้วกัน หนึ่ง demand ดอลลาร์พลังงาน ก็เรียกว่าปิโตรดอลลาร์สหรัฐเอง ทำเองเลย ทำเองใช้เองสบายใจ ดีไหมฮะ สอง demand จากการค้า ขึ้นภาษี อ่า สาม demand จาก stable coin ถูกไหมครับ สี่ demand จากการขึ้นภาษี ขึ้นภาษีเนี่ย เดือนหนึ่งเขาได้ ยี่สิบ billion ดอลลาร์นะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ทุกวันนี้ และห้า ขึ้นจากตลาดหุ้น ตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นมาแล้ว ยี่สิบแปด trillion ดอลลาร์ ใน สาม ปี ใน สาม ปีนะครับ ยี่สิบแปด trillion ดอลลาร์ เยอะมากเลยนะครับ จาก สี่สิบ มาเป็น หกสิบแปด trillion ณ วันนี้ สี่สิบ trillion นับตุลาคม สองพันยี่สิบสอง มาถึงตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ขึ้นจาก สี่สิบ trillion มาเป็น หกสิบแปด trillion ดอลลาร์สหรัฐ ผมถามว่าถ้าน้องไปเปรียบเทียบกับตลาดอื่นนะ ไอ้ ยี่สิบแปด trillion นี่มันเยอะขนาดไหน โอ้โห มันเยอะยิ่งกว่าเยอะ ยิ่งกว่าเยอะอีกนะครับ เอา BlackRock กี่แบ็คไม่รู้ว่ามารวมกันอะมากองรวมกันยังไม่รู้ถึงหรือเปล่าด้วย ใช่ไหม หรือถ้าเทียบกับหนี้สหรัฐคือสองในมากกว่าสองในสามครับ สหรัฐมีหนี้สามสิบแปด trillion จริงๆนะวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐนะขึ้นมา demand ดอลลาร์ที่ขึ้นมาจากตลาดหุ้นสหรัฐนะ มันมันเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันดอลลาร์มันไม่เป็นกงเต็กสักที ก็ถ้าเกิดสหรัฐเขาประสบความสำเร็จในการสร้าง demand ดอลลาร์มากมายถึง ห้าสิบ trillion ยี่สิบแปด มาจากตลาดหุ้น มาจากตลาดพลังงาน ตลาดการค้า ภาษี stablecoin เอาไปรวมๆกันหมดเลยนะครับ ประมาณ ห้าสิบ trillion เยอะกว่าหนี้ที่สหรัฐเพิ่มซะอีก อ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย กฎเศรษฐศาสตร์คืออะไรครับ demand เยอะกว่า supply อันนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นดอลลาร์ก็ไม่อ่อน เห็นไหมฮะ มันก็อยู่ เก้าสิบหก เห็นไหม ก็ถือว่าอ่อนลงบ้างแต่ไม่เยอะ ลองเปลี่ยนให้นะ ถ้าวันนี้นะ สมมุตินะครับ ถ้าวันนี้ไม่มี เอ ไอ วันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ สี่สิบ trillion เหมือนเดิม สี่สิบสอง ก็ได้ ให้ขึ้นมานิดนึงก็ได้ สี่สิบห้า ก็ได้
ค่ะ
น้องกีตาร์ว่าดอลลาร์จะอยู่ที่ตรงไหนตอนนี้ พี่ว่านะ เก้าสิบ ยังเอาไม่อยู่เลย จริง
ค่ะ
อันเนี้ยก็คือภาพภาพสรุปว่าทำไมทองมี new floor new new high ไอ้ไม่ใช่ ทำไมทองลงมาแล้วมันยืนอยู่ได้
ค่ะ
ทำไมทองมีโอกาสจะไปต่อ นี่คือคำถามที่พี่หมูตอบให้หมดเลย ถูกไหม
ค่ะ พี่หมู
แล้วก็อีกนิดหนึ่ง ทำไมมันจะต้อง สี่พัน ลงมา สามพันเก้าร้อย ก็ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะ ว่าขึ้นสามลงหนึ่ง ผมพูดแบบอ่ะ จริงๆทุกท่านจำได้
ค่ะ
พอเห็นหน้าผมมาจะมาถามขึ้นสามลงหนึ่งเลยนะ ขึ้นสามคืออะไรครับ ทองคำรอบเนี้ยมันไปพักตัวประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กว่าจนถึง สามพันสองร้อย สามร้อย เอาค่าเฉลี่ย มันแกว่งอยู่หลายเดือนเหมือนกันเนาะ พักหนึ่งอะ สัก สามพันสองร้อย แล้วกัน ตีเป็นเลขกลมๆ มันเกือบจะไปแตะอะไรครับ สี่พัน ครับ สี่ ถูกไหม สี่พันสามร้อยแปดสิบ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ที่มันสูงสุดของมันอะ
ใช่สี่สามแปด
แปลว่ามันขึ้นเกือบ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  พันสองร้อย เหรียญ
ค่ะ
ถูกไหม สองพัน สามพันสอง สามพันหนึ่งร้อย กว่า สามพันสองร้อย ไปเป็น สี่พันสี่ร้อย ตีกลมๆ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย คือสาม หารสามก็คือสี่ร้อย อันนี้ประมาณนะครับ มันไม่เป๊ะหรอกแต่มันประมาณ อ่ะสี่ร้อย น้องขึ้นไปเกือบ สี่พันสี่ร้อย น้องลบสี่ร้อยมันต้องลงมาเท่าไหร่ครับต่ำ สี่พัน ป่ะ เออเห็นไหมฮะ แต่มันก็จะอยู่ สามพันเก้าร้อย กว่า แกว่งไปแกว่งมาเอ๊ะถูกไหม เห็นไหมน้องว่าบังเอิญไหม เฮ้ยทำไมมัน บังเอิญอย่างนั้นเลยเหรอแล้วจริงๆแล้วนี่มันครั้งที่สามในรอบสามปี
ก็ดูเป็น ที่กำลัง
จะบอกว่านี่คือเกิดแบบเนี้ยครั้งที่สามในรอบสามปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสามครั้งติดต่อกันในรอบสามปีเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญแล้วครับ มันคือความจริงคือมีหนึ่งเดียวครับอันนี้ขอยืมพี่สม คุณสนธิมาใช้หน่อยเออมันมันมันสามครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่หมู
แต่ว่าถ้าคนมามาอธิบายน้องฟังบอกเทคนิคอย่างงู้นอย่างนี้บอกเทคนิคคืออะไรครับไม่เข้าใจครับ แล้วเทคนิคผิดได้ไหม ได้ พี่ก็ผิดได้นะ แต่เหตุผลของพี่อ่ะมันมันโซลิด มันชัดเจน แล้วมันไม่บังเอิญ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะคนที่ประมาณหนึ่งในสามของการเข้ามาเทรดทุกอย่างในสินทรัพย์เนี่ย มันคือคนเก็งกำไร เพราะนั้นคนพวกนี้ เวลา ถึงราคาปุ๊บเข้าขาย มันก็ลงสิครับ เวลามันขึ้นเร็วๆเนี่ย สมมติใช้เวลาขึ้นนะสมมติเดือนหนึ่ง แต่เวลาลงอาจจะสามวันนะครับ ถูกไหม ยิ่งขึ้นเร็ว ขึ้นเยอะ ก็จะยิ่งลงเร็วไปกว่านั้นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าเลยนะ เพราะเวลาลงเนี่ยคุณไม่ต้องไปบอกคนซื้อหรอกครับเวลาใช้กำไรอ่ะเขาพร้อมขายฮะกดปุ่มเลย แต่เวลาซื้อเนี่ยเขาไม่พร้อมซื้อนะ ค่อยๆซื้อ ไม่งั้นเขาจะมีคำว่า ดี ซี เอ เหรอครับ แต่มีไหมครับ Dollar Cost Average เนี่ยเวลาขาซื้อมีเนาะมีขาลงไหมฮะ Dollar Cost Average ไม่มี มีแต่ Drop Cost Average ครับทีเดียวลงปลื้ดเลยทีเดียวจบเลย เพราะนั้นเวลาตกลงมาคนก็ตกใจ แต่ถ้าน้องทุกท่านฟังผมอะผมบอกว่าขึ้นสามลงหนึ่งท่านตกใจมา ไม่ก็ท่านรู้อยู่แล้วมันจะลงมาอย่างเงี้ย ลงมาสี่ร้อยขึ้นอ่ะเพียงแต่มันจะลงท่าไหนเนี่ยไม่รู้ แค่นั้นเอง แล้วมันบังเอิญหรือไม่ โลรอบนี้ตอนนี้เอาล่าสุดก่อนแล้วกันนะครับโลรอบนี้รอบสุดๆคือ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ โดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถูกไหม แล้วอยู่ตรงนั้นแป๊บเดียวเองนะ แล้วขึ้นร้อยเหรียญเลย จริงไหมน้องว่ากิติยาถูกไหม
ค่ะ
ไอการที่มันลงไปแป๊บเดียวมันคือ error ไอการที่มัน stabilize และยืนระดับนี้ได้แปลว่ามันคือระดับที่มันยืนควรจะอยู่ สามพันเก้าร้อย กว่า ก็คือตัวเลขที่ผมพูดป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครถามผมว่าสุวัฒน์ เดี๋ยวมันจะลงไป สามพันห้าร้อย ไหม ผมรออยู่ตรงนั้น ได้ครับพี่แต่พี่รอแล้วเนี่ยมันคงไม่มาให้พี่เห็นนะ เพราะว่าถ้ามันลงไป สามพันแปดร้อย เดี๋ยวผมเชื่อผมว่า เดี๋ยวมันจะมีคนมาซื้อ อาจจะธนาคารกลางหรือใครอันนี้เราก็ไม่รู้ถูกไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้น ทองคำผมอธิบายน่าจะครบเนาะ น่าจะครบทองคำม้วนเดียวจบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชัดเจนเลยนะคะ ที่พี่หมูพยายามย้ำกับเรานะคะ ทีนี้กีตาร์อาจจะขอให้พี่หมูแชร์ส่วนที่เป็นเป้าหมายการขึ้นนะคะ เราเห็นแล้วว่า เอ่อ price floor มันอยู่ที่ไหนนะคะ ตาม หลักการที่มันเคยเป็นนะคะ ขึ้นสามลงหนึ่งนะคะ ทีนี้ตัวราคาที่เป็นในอนาคต คือถ้าประเมินจากสิ่งที่เป็นความต้องการของธนาคารกลางรอบนี้ ซึ่งมันดูจะมั่นคง ดูจะไม่เป็นวัฏจักรเหมือนกับรอบที่ผ่านๆมานะคะ เราสามารถประมาณการตัวราคาที่เป็นเป้าหมายหรือว่าราคาที่จะไปได้ในอนาคตไหมคะพี่หมูคะ
ได้สิครับ เพราะว่าเราก็คิดอย่างนี้ครับว่าจีนเนี่ยหนึ่งเขายังมี หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง สมมุติถ้าเขาต้องซื้อไป สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเท่าตัว แต่เขาไม่ได้ซื้อปีเดียวนะครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่า ทองคำอ่ะอาจจะขึ้นไปอีกเท่าตัวก็ได้ ถ้าจีนเขาซื้ออีกเท่าตัวแล้วถ้าเขาซื้อเกินเท่าตัวล่ะ เกิดสมมุติว่าเขาซื้อเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เออ ถูกไหมคือธนาคารกลางอื่นๆอาจจะมีไปปัจจัยน้อยกว่าเหตุผลเพราะว่า เล็กไง ไซส์มันเล็กกว่าจีนเยอะ อ่า ถูกไหมฮะนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับ จีนเป็นคนคุม supply ถ้าตราบใดผมมาให้ supply ขึ้นปีละ สามเปอร์เซ็นต์ น้องว่าทองจะขึ้นป่ะ ขึ้นสิ ผมเป็นคนกำหนดทั้ง supply ทั้ง demand ป่ะคล้ายๆอย่างนั้นป่ะ ถ้าผมเป็นคนกำหนดทั้ง supply และ demand น้องว่าราคามันจะขึ้นไหมอ่ะ เออ ใช่ไหม สามนะครับ ทองคำเนี่ย มีคนก็มา challenge ผมมาว่าคุณสุวัฒน์ เพชรยังมีของปลอมเลยไม่ใช่ของปลอมผู้ผลิตเพชรประดิษฐ์
เป็นสังเคราะห์
นี่เรียกเพชรของปลอมก็อ่าทองสังเคราะห์ได้ไหม ยากมากเลยครับ เพราะทองคือโลหะเพชรไม่ใช่โลหะนะครับ แล้วน้องรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนประดิษฐ์ทำเพชรประดิษฐ์ ชาติไหน รู้ป่ะ
ชาติไหนคะ
จีนครับ จริง มันมีบทความใน South China Morning Post เขียนเลย จีนเป็นคนคิดครับแล้วน้องว่าทำไมจีนคิดเพราะว่าเพชรเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่ Anglo-Saxon Monopoly อันนี้พี่พูดถูกไหม มากี่ปีเป็นร้อยปีแล้วนะ พูดภาษาง่ายๆครับ จีนทลายกำแพง monopoly อุตสาหกรรมเพชรของฝรั่งจนเละไปเลย ถ้าพูดภาษาอย่างนี้ก็ถูกถูกกว่าไหม อ้าวคราวนี้เอากลับมาใหม่ น้องว่าใครจะใครจะมีแรงแรงกระตุ้น หรือ motivation ในการที่จะคิดค้นทองคำสังเคราะห์สมมุติ ได้ไหมหรือเปล่าไม่รู้ แต่เอา motivation ก่อน เอาแรงกระตุ้นก่อน
อืม
หรือเหตุผลก่อน จีนเหรอ จีนจะทำทำไมอะน้อง ไม่เห็นมีเหตุผลเลย รัสเซียเอาเขาไม่ทำอยู่แล้วน้อง หรือน้องบอกว่าอเมริกาเหรอ ยุโรปเหรอ ญี่ปุ่นเหรอ ใครน้องเคยได้ยินไหม ไม่มี เอาจริงๆนะ ถ้าทำได้นะ โลหะเนี่ยมันทำไปนานแล้ว เอางี้ดีกว่า น้องกีตาร์เคยได้ยินชาติไหนที่สังเคราะห์โลหะ ขึ้นมาได้ ยากมาก ไม่คุ้มครับ ถ้าทำได้นะ สมมุตินะ ก็คงทำไปนานแล้วล่ะ เอาอันนี้พี่พูดถึงสังเคราะห์โลหะนะ ไม่ใช่เพชรนะ
ค่ะพี่หมู
มันคนละเรื่องกันนะ หนึ่ง ไม่มี motivation สอง ไม่คุ้ม ทำมามันจะคุ้มหรือเปล่า สาม นะครับ ยากเกินไป เพราะฉะนั้นไอ้ตัดออกไปได้เลยครับ ทองสังเคราะห์เนี่ย ไม่มีหรอกครับ นะ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วทองจะขึ้นอีกได้ไหม ได้สิ นี้ผมก็พูดแล้ว นะ เอาน้อยๆสัก ห้าพัน นะกันปีหน้า เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะ นะ แต่ผมคิดว่ามันไปไกลกว่านั้นนะ เมื่อกี้ผมอธิบายท่านฟังแล้วว่ามันมีอะไร
ค่ะ
แล้วสงครามครั้งนี้เนี่ย สงครามที่เกิดขึ้นครั้งนี้ สงครามภูมิรัฐศาสตร์ที่มันรวมอะไรบ้างครับ รวมเทคโนโลยี การค้า ภาษี แรเอิร์ธ การเงิน ค่าเงิน ตลาดหุ้น ถูกไหม ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้สงครามภูมิรัฐศาสตร์ใช่หรือไม่ ใช่ แล้วน้องคิดว่ามันจะเลิกกันไหมเนี่ย ง่ายๆไหมเนี่ย ไม่มีทางครับ เพราะอะไรครับ ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ครั้งไหนที่สหรัฐ ร้อนรน ขนาดนี้ จริงไหม คุณทรัมป์เนี่ยตั้งแต่ขึ้นมานะ มันวนอยู่ ห้าหก เรื่องเองอะเนาะ แต่ทุกเรื่องมันจะ circle อะไรครับ China จริงไหม เพียงแต่ว่าบางทีมันจะกระเด็นไปเป็น collateral damage ใครไม่รู้ แค่นั้นเอง จริงไหม แต่ทั้งหมดเนี่ยมันคือ circle China อยู่มันศูนย์กลางของของของอะไรของอเมริกันน่ะ
อืม ค่ะ
thinking แล้วกันนะผมใช้กัน อเมริกัน think tank เนี่ย มัน circle China ใช่ไหมน้อง เห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะน้องคิดว่าในอนาคตสงครามภูมิรัฐศาสตร์ที่ประกอบด้วย สมรภูมิอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยตะกี้ที่พี่พูดอ่ะ
ค่ะ
มันจะลดลากว่าสองไหม อย่างแรกที่น้องถามตอนต้นว่าเอ้ยนี่เขาจับมือกันน้องคิดว่ามันจะจับกันได้นานไหม เออผมว่าไม่นานหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทรัมป์เขาจะไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวเขาก็จะมี เดี๋ยวเขาจะหาหาให้น้องเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเป็น content provider ให้น้องแน่นอนน้องไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมันต้องมีแต่พี่ยังไม่รู้นะคืออะไรนะแต่เดี๋ยวมีแน่นอน เพราะว่าทางคุณทรัมป์เขาจะจบเรื่องนี้มาคือเรื่องนี้เรื่องนี้มาเรื่องนี้เรื่องนี้เห็นไหม อ่าสงอ่ามายูเครนยูเครนเสร็จแล้วก็มา อิหร่านอ่าหมายถึงอิสราเอลอิหร่านอะไรเงี้ยนะครับอ่าบางทีก็มาสงครามการค้ายกหนึ่งอ่าอะไรมันสลับไปสลับมาบางทีก็มา tech มาภาษีมันวนไปวนมาอย่างเงี้ย ผมว่าเดี๋ยวมีอีก มั่นใจได้ครับต้องมีอีกดอกนึง มาแน่นอน เพราะฉะนั้น ความเสี่ยง ของทองโลกเนี่ย ต้องถามว่าทุกวันนี้ที่เกิดสงครามภูมิรัฐศาสตร์ผมตั้งคำถามน้องดีกว่า ทุกท่านเลย ท่านคิดว่าสงครามภูมิรัฐศาสตร์รอบนี้มันคือชั่วคราวหรือถาวร เออ ผมว่าถาวร เพราะอะไรครับ เพราะสหรัฐไม่มีทางยอมง่ายๆหรอกที่จะให้จีนขึ้นมายืนเคียงข้างเขาง่ายๆถูกไหม เขาต้องสู้ตายทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้มันเกิดเหตุ แต่ทำได้ไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้เราไม่รู้ว่าทำได้แค่ไหน ก็ต้องมาดูสงครามกันต่อไป